สวัสดีค่ะคนลัคนาราศีกรกฎ วันนี้ช่องโหรรีวิวห้าสิบเก้า จะมาดูดวงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งเดือนนี้นะคะ คนลัคนากรกฎนะคะ ดาวศุกร์ดาวศุกร์กับดาวเกตนะคะ ยังกุมลัคนาอยู่นะคะ แต่ดาวเกตเนี่ยกุมลัคนาถึงวันที่ แปด กันยานะคะ ซึ่งวันที่ เก้า เนี่ยเขาก็จะเข้ามิถุนแล้วนะคะ ซึ่งก็ยังไหว้พระสวดมนต์หรือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไปวัดไปวานะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับต่างๆนะคะ แต่ถ้าหลังวันที่ เก้า ไปแล้วเนี่ย เรื่องอะไรเรื่องพวกนี้ก็จะเงียบหายไปนะคะ แต่บางคนเนี่ย พวกหมอดูต่างๆเนี่ยก็เขาก็ไม่ใช่ดาวเกตอย่างเดียว แต่ช่วงที่ดาวเกตเขาทับลัคนาเนี่ยเขาอาจจะดูแม่นกว่าช่วงอื่นๆนะคะ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยที่มากลุ่มลัคนาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุกับเจ้าเรือนลาภะนะคะ ซึ่งลาภผลต่างๆของคนลัคนากรกฎเนี่ยก็จะมีมานะคะ แต่อาจจะล่าช้าสักหน่อย เพราะว่าดาว ดาวพุธเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดาวศุกร์เนี่ยเขามนนะคะ มนวันที่ สิบสาม กันยาถึง สามสิบ กันยายน ซึ่งอาจจะล่าช้าสักหน่อยหนึ่งนะคะ ในในช่วงหลังวันที่ สิบสาม ไปแล้วที่ที่รออะไรอยู่รอเกี่ยวพวกงานเสริมหรือรายได้ต่างๆที่เกี่ยวกับงานเสริมอย่างเงี้ยมันมีเข้ามามีเข้ามาเรื่อยๆ แต่อาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะคะ ที่จะได้ตรงนั้นนะคะ ซึ่งแล้วเรื่องความรักก็อาจจะมีการ อาจจะยังไม่ค่อยลงรอยสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การเงินก็ ก็อาจจะไม่ค่อยลงรอย มากสักเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะมีการเงินเข้ามานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูการเงินก่อน เพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยของคนลัคนากรกฎเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนการเงินอยู่แล้ว ซึ่งเขาย้ายเข้ากระดุมพระตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด สิงหานะคะ เขาก็จะอยู่เรือนกระดุมพระเนี่ย เรือนการเงินเนี่ย ที่จริงเรือนการเงินเนี่ยมันเกี่ยวกับรายได้ด้วย ซึ่งรายได้ในในเดือนในเดือนกันยายนเนี่ยรายได้ก็อาจจะเข้ามานะคะ เข้ามาดีด้วยนะคะ ทั้งคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ การเงินมั่นคงนะคะ รายได้ต่างๆก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าคนลัคนากรกฎเนี่ยเขาก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็เรื่องที่ต้องจ่ายออกไปลับๆนะคะ หรือเรื่องอะไรที่กระทันหันนะคะ ที่จะต้องจ่ายไป ซึ่งในบางรายเนี่ยเขาอาจจะมีการเดินทางนะคะ ต่างจังหวัด แต่น่าจะเป็นต่างประเทศมากกว่านะคะ ซึ่งเขาจะมีค่าใช้จ่ายในการ เดินทางตรงนี้ด้วย เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขากุมอยู่นะคะ กุมอยู่กับดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนสาชะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะ ซึ่ง ขอโทษทีค่ะ ซึ่งการเงินเนี่ยที่ในบางรายเนี่ยเข้ามามีการเงินมั่นคงมีรายได้เข้ามาเยอะ แต่ค่าใช้จ่ายก็มีออกไปด้วยนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะ แต่ก็อาจก็จะมีเหลือเก็บอยู่นะคะ เพราะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นเกษตรบดีนะคะ มีมีเหลือเก็บอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบคัสเนี่ยอยู่ในกระดุมพระด้วย ซึ่งการเงินก็จะดีในเดือนนี้นะคะ แล้วก็การเงินก็ การเจรจาต่างๆนะคะ การเจรจาต่างๆ การเข้าสังคมต่างๆ จะนำมาซึ่งลาภผลนะคะ นำมาซึ่งการเงินนะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ คู่ค้าคู่สัญญา คนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างต่างชาติต่างประเทศหรือเกี่ยวกับงานด้าน เอ่อ เขาเรียกเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกโรงพยาบาลยานะคะ หรือว่าความตายนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย พวกที่มี ธุรกิจหรือ partner นะคะ ที่เกี่ยวกับ การทำหรือว่าเกี่ยวกับพวกเอ่อเกี่ยวกับวัดกับวาก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ มันจะให้ผลดีให้เรื่องการเงินดี งานเกี่ยวกับการค้าต่างประเทศการเจรจาต่างๆ ให้ผลสำเร็จดีนำมาซึ่งรายได้ที่ดี ซึ่งถ้าไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยก็จะตกลงกันได้นะคะ ซึ่งการเจรจาในเรื่องการเงินเนี่ยก็ก็จะเด่นแล้วก็แต่ว่าดาวพุธเนี่ยเขาจะมนนะคะเขาจะมนถึงถ้าช่วงต้นเดือนเนี่ยก็อาจจะล่าช้านะคะ แต่ว่าถ้าหลัง หลังวันที่เจ็ดไปแล้วเนี่ยเขาจะเสิร์ชนะการเจรจาต่างๆเนี่ยก็จะรวดเร็วขึ้นนะคะสำหรับลัคนากรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานนะคะ ดาวการงานเนี่ยเรือนกัมมะเนี่ยเขามีดาวพฤหัสกับดาวราหูอยู่นะคะ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยคือผู้ใหญ่ให้ถ้าดาวพฤหัสไม่ใช่กาลีจรนะคะ หรือเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยเขาเป็นดาวอังคารนะคะ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยถ้าเป็นสีเนี่ยผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนนะคะ แต่แต่ก็ก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ซึ่งเพราะมีราหูอยู่ในกัมมะ ซึ่งความวุ่นวายต่างๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ในในเรือนกัมมะ ซึ่งราหูเนี่ยเป็นตัวที่ตัวขัดในเรือนการงานเลยนะคะของชาวกรกฎ ซึ่งบางคนเนี่ยก็ ของคนกรกฎเนี่ยก็ออกจากงานนะคะ เพราะว่าราหูเขาอยู่กรกฎเนี่ยก็อยู่เรือนกัมมะเนี่ยนะคะ เป็นเวลา สิบแปด สิบแปด เดือนตั้งแต่ต้นปี หกห้า แล้ว ในบางคนเนี่ยก็คนกรกฎบางคนก็ทยอยออกจากงาน หรือว่าทยอยเปลี่ยนงาน หรือว่าบางคนตกงานนะคะ ซึ่งบางคนก็ทยอยได้งานไปแล้ว ซึ่งบางคนก็ยังไม่ได้งานนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเกณฑ์ได้งานเนี่ย คนที่ตกงานนะคะ จนถึง ปีหน้าเลยค่ะจนถึงเมษาปีหน้าเลยค่ะ ประมาณมีนาเมษา มีนาเปมีนาเมษาปีหน้านะคะ ก็ยังมีเกณฑ์ได้งาน แล้วผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนดี แต่คนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ย คือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนที่บอก แต่ก็ให้ระวังเรื่องการคดโกงในที่ทำงาน หรือว่าการกลั่นแกล้งในที่ทำงาน เพราะเขามีราหูอยู่ ซึ่งราหูเป็นตัวที่ทำให้ วุ่นวายเรื่องการงาน แต่เดือนนี้การเข้าสังคมหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยช่วยเหลือดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางด้วยเรื่องเกี่ยวกับการงาน เข้าสังคมเรื่องเกี่ยวกับงานพบปะเรื่องเกี่ยวกับการงานเยอะนะคะ อ่าแล้วส่วนใหญ่เนี่ย ที่จริงแล้วอ่ะคือดาวปัตตนิเนี่ยเขาเข้ามรณะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกองค์กรใหญ่ๆ หรือพวกเกษตรกรรม หรือว่าพวกที่เกี่ยวกับวัดวาโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจะให้ผลดีมากกว่าที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจอย่างอื่นนะคะ ที่เป็นมี partner หรือว่าเจ้าของธุรกิจทำธุรกิจอย่างอื่น หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับ เหล้าบุหรี่อย่างเงี้ยเหล้าบุหรี่ว่าหรือสิ่งที่มนเมาอ่ะก็จะให้ผลผลดีมากกว่าที่ที่ชาวลัคนาทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับฝ่ายเขาเรียกเกี่ยวกับธุรกิจอย่างอื่นนะคะ ซึ่งจะซึ่งเพราะว่าราหูเนี่ยเขาอยู่ในเรือนกัมมะด้วย ซึ่งถ้าเป็นธุรกิจพวกนี้ก็จะยังให้ผลดีอยู่นะคะ แล้วก็ราหูก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกัมมะนะคะ เดี๋ยวพอราหูย้ายเนี่ย แล้วก็จะช่วยช่วยเกี่ยวกับชาวลัคนากรกฎช่วยเกี่ยวกับเรื่องการงาน ซึ่งมันก็ใครที่ ยิ่งหางานหรือว่าผู้ใหญ่การสนับสนุนเนี่ยเดี๋ยวก็จะพ้นจากราหูแล้ว ถ้าพ้นจากราหูแล้วการงานก็จะเจริญเติบโตมากกว่านี้นะคะ ส่วนเรื่องปัตตนินะคะ เรื่องคู่ครองนะคะ เรื่องคู่ครองของคนลัคนากรกฎเนี่ย ตอนนี้คือที่บอกดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่เขาอยู่มรณะเขาจะอยู่มรณะสอง สองจุดห้า ปีนะคะ สองจุดห้า ปีก็คือ สอง ปีครึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็เข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งบางคนก็ห่างห่างจากแฟนนะคะ หรือว่าห่างจากคู่ครอง คู่ครองมีการเดินทางบ่อยนะคะ หรือว่าบางในบางรายคู่ครองมีการเจ็บป่วยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ย อาจจะมีคู่ครองกลับมานะคะ หรือว่าคู่ครองกลับบ้านนะคะ กลับมาอยู่กับครอบครัวในช่วงสอง สองเดือนนี้หรือในช่วง เดือนกันยาเนี่ยนะคะ เดือนกันยาเดือนตุลาที่จะ มาเพราะมันมันเล็งไปถึงเดือนกันยาด้วย เพราะดาวเสาร์เนี่ยในนวางเนี่ยเขาอยู่เขาอยู่พันเขาอยู่พันธุ ซึ่งเขาอาจจะกลับมาหาครอบครัวนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาพบ เข้ามาอยู่เข้ามาพบเจอกับ คนในครอบครัว ผู้ใหญ่ในครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งให้เวลากับครอบครัวนะคะ แต่ถ้าในบางบางรายเนี่ยอาจจะเลิกลาหย่าร้างกันไปแล้วตั้งแต่ดาวเสาร์ลงมรณะนะคะ เพราะว่าบางรายเนี่ย ยิ่งดาวเสาร์เป็นกาลีแล้วก็อาจจะ มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างกันแล้วหรือห่างกันไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนลาภผลต่างๆเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคะลาภผลต่างๆเนี่ยก็ อย่างที่บอกค่ะก็อาจจะมีลาภผลเข้ามานะคะแต่ต้องแต่ว่าลาภผลเนี่ย อาจจะเข้ามาไม่ ขอดูดาวอาจจะมาแบบจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะเพราะมันเลยอยู่อยู่ในนวางเนี่ยอยู่มรณะซึ่ง หรือในบางรายเนี่ยในช่วงเดือนนี้ลาภผลหรือว่า ลาภผลต่างๆเช่นโชคลอตเตอรี่อะไรเงี้ยก็ไม่มีเกณฑ์ถูกนะคะอาจจะเหมือนจะถูกแต่ไม่ถูกนะคะเพราะว่ามันจะอยู่อยู่มรณะแล้วก็ คือมฤตยูเนี่ยในนวางอยู่มรณะนะคะ แต่ว่าในราศีจักรเนี่ยเขาอยู่ลาภะนะคะ ก็ ก็ในช่วงเดือนนี้ รับไม่ไม่ต้องแบบว่าหวังถึงลอตเตอรี่หรือว่ารางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ วันที่ชาวลัคนากรกฎเนี่ยควรระวังนะคะ คือวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็วันที่ แปด วันที่ เก้า ที่ควรระวังมากๆนะคะ ซึ่งของลัคนากรกฎก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ